ผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกรณีนะครับมีการโพสต์ผ่านทางเพจยูไลค์คลิปเด็ดนะครับถึงพฤติกรรมของวัยรุ่นไทยสองคนนะฮะนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็เลยโพสต์ภาพขึ้นบอกว่าสุดเพลียเจอเด็กสองคนนั่งนัวเนียกันอยู่ในรถนะฮะไปดูนะครับมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับสำหรับภาพของคุณประเสริฐบุญประเสริฐนะฮะที่โพสต์ภาพนี้ออกมา
ค่ะ
มีชายหญิงคู่หนึ่งนะครับนั่งจูบปากกันอยู่บนรถแท็กซี่ โดยฝ่ายที่เริ่มต้นไม่ใช่ฝ่ายชาย เป็นฝ่ายหญิงครับที่โน้มคอมาจูบแบบไม่อายใครเลยงานนี้คุณประเสริฐคนขับแท็กซี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยแชะภาพเอามาแฉและก็เตือนว่านี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำชาวเน็ตก็เข้ามา ตำหนินะฮะพฤติกรรมของวัยรุ่นคู่รักคู่นี้เป็นจำนวนมากเพราะบอกว่านี่เป็นกลางวันแสกๆแล้วก็มีคนแปลกหน้าอยู่ด้วยทำไมถึงได้กล้ามากมายขนาดนี้
อา
หลายคนก็บอกว่าแม้เราจะรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาแต่เราก็เลือกได้
อืม
กรองได้นะฮะเอามาเฉพาะสิ่งที่ดีๆอะไรที่มันอยู่ในกรอบของเราเราก็รักษามันไว้
คุณ